สวัสดีค่ะ เสียงอยู่ใสเสียง เสียงจาดแน่จาดแน่โอ้ย จะแม่นลูกข่อย แม่ข่อยสิปล่อยเจ้าเด็กเด็กเด้อว่าสันอย่าปล่อยแม่ทลาว่าสันดอกให้แม่ออกเองซะ
เขาบอกท่อละม่านผู้เฒ่านี้เขาว่าสมัยตั้งแต่กี้เสียงอีสานนกน้อยอะไรพ่อนออกเด็กเขาเลยให้เอาออกเด็กเบิงสันเดวา
ฮะ บอนกน้อยไม่คอยใครอยู่แล้ว
<laughs> วลีนี้หนูจำได้
มือนิทามือนิทา มือนิทาค่ะขอบคุณเด้อขอบคุณพี่น้องขอบคุณ FC ขอบคุณแฟนเพลงเสียงอีสานเสียงวิหกมือนี้ค่ะเป็นการวัด พลังบวกกำลังใจจากพ่อจากแม่จากพี่จากน้องงานเฉพาะกิจเฉพาะการ มือนี้เฮ็ดบุญหาพ่อใหญ่หลอดบุญกฐินค่ะพี่น้องค่ะกำลังใจคือสิ่งที่สำคัญท่านผู้ชมขา แต่กำลังทรัพย์นั่นยิ่งสำคัญมากๆเลย
จังไหนจังว่าเฮ็ดบุญหาพ่อใหญ่หลอดว่านี่แหม พี่น้องมันบ่เป็นเฮ็ดบุญหาพ่อใหญ่หลอดดอกเฮ็ดบุญหาผัวใจเฮ็ดนี่ละ
ยังบ่ท่านได้เชื่อว่าเพิ่นตายจากอยู่ เอามื้อนี้เฮาสิมอบความมวลซืนขอบคุณพี่น้องขอบคุณเสียงวิหกขอบคุณสาวกนกปีกเหล็ก
เป็นจะ ค่ะ ค่ะ
ทุกพลังค่ะ เสียงอยู่สาย อ่ะ
ความรักเราคมมาตอนลมหนาวมองเห็นเขาเบาสุขเรื่องสีทอง อายเคยให้สัญญาจะมาเกี่ยวข้าวกับน้องก่อนเดือน12ลมลองคอยจ้องมองทางใครเขาควงแขนมีแฟนสุขสม ท่ามกลางสายลมมีคู่เคียงข้าง แต่น้องต้องยืนเดียวได้ข้างกายมีแค่ต่อฟางอยากรู้ใจคนเสียจังเป็นยัง บ่จำสัญญา
สัญญาอยู่หน้าปีหันสัญญาอยู่หน้าปีหันเฮาคุยกันอยู่ข้างคนคอยไอ้สะบานสบานใจจอยลงคอยติดตามพ่อได้ดำหน้าแล้วรถสองแถวพาไอ้ไก่ห่างบอกว่าไปหางานรับจ้างเสร็จแล้วสิไว้คืน
ซ้ำซอยเกี่ยวเขารอรอไอ้กลางทงเกี่ยวเขาหอมไอ้ก็ยังบอกคงลมจุยอยู่บันได คิดไปอย่าบอดคำคนลือคมเขียวบาดมือเจ็บจนมีน้ำตา เขาบอกว่าอายอยู่ในเมืองหลวงเริงราลอยหน้าลอยตาควงสาวเที่ยวบ้าน อายคงลืมสินอสัญญาข้าวดอทิ้งคนรอสะอื้นก้มเกี่ยวข้าวดอรออายพาใจกลับคืนก้มเกี่ยวข้าวดอรออายพาใจกลับคืนถ้ามีคนอื่นช่วยส่งข่าวมาให้รู้ตัว
อย่าตัวยนางค่อยปันจออย่าตัวยนางค่อยปันจอเกี่ยวเขาดอร้องไอมิดมีไอ้โมกเขาจะเที่ยวมานังจียันหยอผู้เบาหายกบเกี่ยวเข้าไปน้ำตาไหลออกตาปล่อยปากคากับผสมจะแทงลงไปสีแสงอยู่ใส่หนอ เลื่อมห่วงเขาดอแล้วบ่ อาย